สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกอไก่ เอ้ย น้องกอไผ่ เอ้ย ถูกแล้ว กอไผ่อาจจะไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่ดีต่อใจทุกคนนะคะ แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ ว่ากลัวจะรอเกอมันสายบัว น้องอายเข้านะ คนชักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่นักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ
สาวใต้ตัวน้อยของอาเอาล่ะครับตอนนี้ต้องมาฟังคอมเมนต์กันก่อนนะลูกนะคอมเมนต์ครับ
ก็ไผ่เป็นหวัดปะลูก เป็นหวัดใช่ไหม
เป็นค่ะ
นั่นไงเสียงขึ้นจมูกมาก
เพราะว่าเสียงเสียงขึ้นจมูกแล้วก็เสียงเนี่ยมันมันเหมือนหวัดลงคอฮะแล้วมันก็จะ
เออ
control ไม่ได้เสียงมันจะมีการสั่นๆอยู่ในตอนนี้
เนาะ ช่วงนี้อากาศมันไม่ดีนะเด็กจะไม่สบายกันเยอะมากเลยนะ
อืม
จะบอกเลยว่าถ้าเด็กไม่เคยเต้นไม่เคยแสดงออกในเรื่องลีลาท่าทางเนี่ยอาจจะพะวงท่าเต้นบ้างอยากจะเต้นให้สนุกแต่บางครั้งมันทำให้เราแบบ
จ้ะ
control เสียงไม่อยู่สมาธิในใน
มันเออมันมันกลายเป็นอ่าสมาธิมันไปจดจ่ออยู่ที่เรื่องเต้นเรื่องมันพะวงไปหมดไงลูก
อืม
มันเลยให้ทำทำให้การร้องไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
เวลาร้องเพลง อย่าอย่าอย่าก้มมองพื้น
อืม
กอไผ่จะก้มมองพื้นตลอดเวลาเลยลูกตั้งแต่ต้นเพลงยันจบเพลงเลยการร้องเพลงมันคือการการสื่อสารนะคะลูกจ๋าเพราะฉะนั้นเราต้องมองตากันเข้าใจไหมคะ
สื่อสาร
เข้าใจค่ะ
เออนะ
อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าเขาเขาครั้งแรกแล้วก็ยังมีการประมาทตื่นคนอยู่
เขาครั้งแรก เออ
ฟังคอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วลูกนะคราวนี้เรามีอยู่หนึ่งคะแนนจากการตอบคำถามคำใบ้ของคณะกรรมการ ต้องการอีกเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นกอไผ่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะลูกนะ เอาละมาลุ้นกันเพราะฉะนั้นคณะกรรมการครับต้องตัดสินใจแล้วครับ
น้ องอายเข้านะ คนชักนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะ
อย่าเสียใจนะลูกกอไผ่ ถ้าวันนี้เราเราไม่ได้เข้ารอบ ไม่ต้องเสียใจแล้วก็ไม่ต้องท้อ ในการร้องเพลงอ่ะในการแข่งขันเนี่ยมันจะมีแพ้มีชนะมีผิดหวัง
มีประสบการณ์เนาะ
แล้วเราเราได้อะไรไปลูกเราได้ประสบการณ์นะลูกนะ
เออ นะลูกนะ
เราได้สิ่งที่พวกพี่ป้าน้าอาเนี่ยคอมเมนต์ไป บอกไป เราก็นำไปฝึก
หนูก็ยังดีกว่าหลายๆคนที่ไม่กล้าแสดงออกเลยนะครับแล้ววันนี้หนูกล้าแสดงออกถือว่าหนูทำได้สุดยอดแล้วครับ
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ผ่านค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะมาใหม่นะ
ไม่เป็นไรลูก
วันนี้อาอาเขาสอนอะไรไว้เราเอาไปฝึกให้หมดเลยไม่เสียใจนะคะไม่ต้องเสียใจนะสู้ๆนะแล้วกลับมาแข่งกันใหม่นะคะมีเวลาอีกเยอะอายุนิดเดียวเองฝึก
ไม่เป็นไรลูก
อืมแค่สิบขวบยังมีเวลาลูก
มาเยอะๆเนาะแล้วกลับมานะคะนะคะสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้สาวน้อยคนนี้ด้วยน้องกอไผ่ครับเจอกันลูก
แม้น้องกอไผ่จะไม่ผ่านเข้ารอบ แต่ความน่ารักและความสามารถก็ในใจคุณผู้ชมไปเต็มๆ เป็นกำลังใจให้น้องกอไผ่ด้วยนะครับ